ขอบคุณค่ะ ขอเสียง FC หน่อยค่ะไปแล้ว พี่มิกพี่มิกออกไปยังคะเนี่ยพี่มิกออกไปยังอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณฝากกดติดตามมีนาด้วยนะคะ ใส่ใส่เราไม่ถนัดค่ะเราถนัดยั่วค่ะอยู่อยู่กลัวให้พี่มิกอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนนะ ไม่รู้พี่สตางค์ของหนูไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งอัดคลิปส่งให้พี่สตางค์ เดี๋ยวอาทิตย์ อยู่นี่เอานี่พี่สตางค์เหรอ จะบอกว่า เดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยมีนาจะลงแข่งเต้นวันเสาร์แล้วนะคะเราจะดูว่า